เมื่อชาวต่างชาติท่านหนึ่งต้องเดินทางออกจากประเทศไทย หลังจากมาเที่ยวเมืองไทยเป็นระยะเวลาหนึ่ง เจ้าตัวได้โพสต์คลิปที่สื่อถึงความรู้สึกเศร้า และหดหู่ที่ต้องเดินทางออกจากประเทศไทย เพื่อกลับไปยังบ้านเกิดของตัวเอง โดยคลิปนี้เจ้าของโพสต์ได้โพสต์ไว้ใน ไอ จี ส่วนตัว และได้ทิ้งข้อความเอาไว้ว่า จริงหรือไม่ เคยไหมที่มาเที่ยวประเทศไทยแล้วไม่อยากกลับบ้าน โดยโพสต์นี้ก็ได้มีผู้เข้ามาชมมากกว่า สี่จุดแปด ล้านครั้ง คนกดถูกใจกว่า ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง และแน่นอนว่ามีผู้ที่เคยมาเที่ยวประเทศไทย เข้ามาร่วมแชร์ประสบการณ์ของพวกเขาไว้อย่างน่าสนใจ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ฉันเป็นคนอิตาเลียน และฉันเดินทางไปหลายประเทศในโลก แต่ความรักที่ฉันมีต่อประเทศไทย และคนไทยเหนือกว่าสิ่งอื่นใด มันมากกว่าความรู้สึกที่ฉันมีต่อประเทศของตัวเอง สักวันหนึ่ง ฉันอยากจะได้สัญชาติไทยและอยู่ที่นั่นตลอดไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันรู้สึกเหมือนกันตอนที่ฉันต้องออกจากภูเก็ตเมื่อเดือนที่แล้ว มันยากมากที่จะจากไปหลังจากใช้เวลาสองสัปดาห์ที่นั่น ฉันสนุกกับทุกช่วงเวลา และฉันบอกตัวเองว่าอย่าสิ้นหวัง ยังไงฉันจะกลับมาประเทศไทยอีกแน่นอน ฉันชอบทุกอย่างเกี่ยวกับประเทศไทย ตั้งแต่ผู้คนไปจนถึงอาหารและทุกๆอย่างฉันไม่รู้จะพูดเป็นภาษาไทยยังไง แต่ฉันรักประเทศไทยจริงๆ ฉันรักผู้คนที่นั่น ประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าทึ่ง คนไทยน่ารัก และคนไทยให้ความช่วยเหลือดีมาก การมาเยือนประเทศไทยครั้งนั้น ฉันกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น และปฏิบัติต่อผู้คนดีขึ้น ทุกครั้งที่ฉันเห็นคนชาติไทย ฉันจะยิ้มเพื่อตอบแทนบุญคุณที่พวกเขามอบให้ฉันในประเทศไทย ขอพระเจ้าจงอวยพรแก่พวกคุณ จากนั้นก็ได้มีคนไทยเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันประสบการณ์ที่สวยงามของคุณในประเทศไทย ฉันดีใจที่คุณสนุก และหวังว่าคุณจะกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง ตอนนี้ฉันเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในเวลส์ ชาวหุบเขาบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าประเทศไทยอยู่ที่ไหน และแม้แต่บางคนก็ยังล้อว่าคนไทยยังขี่ช้างไปทำงาน จากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับคอมเมนต์คนไทยเมื่อสักครู่ว่า ขอบคุณฉันชอบและสนุกกับทุกช่วงเวลาที่อยู่ในประเทศไทย มีแต่คนใจแคบเท่านั้นแหละที่ทำตัวแบบนั้น แนะนำออกไปสำรวจและดูว่าประเทศไทยมีอะไรบ้างก่อนที่จะตัดสินมัน ประชาชนทุกคนในประเทศไทยรักคุณ และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันจะกลับไปที่นั่นอีก ต่อมาก็มีอีกคนที่มาแสดงความคิดเห็นต่อจากเจ้าของคอมเมนต์ว่า พวกเราเคยอยู่ในประเทศไทย เราเข้าใจว่าคุณหมายถึงอะไร อีกคนก็บอกว่าถูกต้องแล้ว มันเป็นความรู้สึกแปลกๆ ฉันดีใจที่ได้กลับบ้าน แต่ฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันได้ทิ้งบางส่วนของฉันไว้ที่นั่น และนำสิ่งใหม่กลับมา ฉันรู้สึกแตกต่างตั้งแต่ตอนนั้น ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าคนที่ไม่เคยไปประเทศไทยจะไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกนี้ จากนั้นก็ได้มีคนฟิลิปปินส์คอมเมนต์ว่าผู้คนโกหก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวชายไปที่ประเทศไทยเพราะมีเพศสัมพันธ์กับโสเภณีหรือสาวไทยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต่อมาเจ้าของคอมเมนต์ก็เลยตอบกลับไปว่าคุณมีสถิติหรือไม่ ผมรู้จักเพื่อนต่างชาติหลายคนที่มีภรรยาและแฟนสาวคนไทย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ดี โสเภณีมันก็มีอยู่ทุกประเทศนั่นแหละ อีกคนก็ตอบว่าช่างเป็นความคิดเชิงลบที่น่ารังเกียจอะไรแบบนี้ ฉันเป็นคนไทยและฉันเคยอยู่ในฟิลิปปินส์มาก่อน ฉันรักที่นั่นเช่นกันเหมือนกับอย่างประเทศไทย แม้แต่ที่นั่นยังมีโสเภณีหญิงสาวหรือผู้หญิงที่ไม่บรรลุนิติภาวะที่คุณเพิ่งพูดถึง แต่นั่นไม่ได้รบกวนฉัน ตราบใดที่พวกเขาไม่ได้ทำร้ายใคร ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนต่ำกว่าคนที่คุณดูถูก อีกคนก็บอกว่าฉันเสียใจสำหรับชีวิตอันน่าสมเพชของคนที่ไม่เคยได้สัมผัสกับส่วนที่อัศจรรย์ของประเทศไทย และอย่าทำเหมือนว่าฟิลิปปินส์ไม่ได้มีการค้าประเวณี ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเหมือนกันฉันไปเชียงใหม่เมื่อเดือนมิถุนายนเป็นเวลาแปดวัน ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่ฉันเคยไปในชีวิตของฉัน และฉันสัญญากับตัวเองว่าไม่ว่ายังไงฉันจะกลับไปที่นั่นอีกในอนาคต ความคิดเห็นต่อไปบอกว่านี่คือฉันเลยในตอนนี้ ฉันกำลังจะออกจากประเทศไทยในวันพรุ่งนี้แล้ว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันไปภูเก็ตเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันใช้เวลาที่นั่นสี่วัน ฉันชอบทุกนาทีที่ฉันอยู่ที่นั่น คนไทยใจดีและน่ารักสุดๆ คนขับแท็กซี่ ไปยังพนักงานร้านอาหารทุกคน อาหารเป็นเหตุผลอันดับต้นๆที่ควรไปเยือนที่นั่นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแนะนำเช่าเก้าอี้และร่มที่ชายหาดป่าตอง เพื่อชมพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมเครื่องดื่มในมือ และท้องฟ้าหลากสีสดใส พร้อมผู้คนล่องเรือที่นั่น ฉันเคยไปประเทศไทย สองสาม ครั้ง และทุกครั้งที่ฉันออกจากที่นั่น ฉันก็คิดเสมอว่าจะกลับมาที่นี่ให้เร็วที่สุด ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าสามีและฉันหยุดงานสามเดือนเพื่อไปประเทศไทย มันฟังดูเหมือนว่าเรามีเวลานานที่จะอยู่ที่นั่น แต่บอกตามตรงสำหรับเรามันไม่เคยพอมันค่อนข้างน่าเศร้า เมื่อคุณตระหนักว่าการเดินทางของคุณกำลังจะมาถึง แม้ว่าคุณยังเหลือเวลาอีกเดือนครึ่งก่อนที่จะจากไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเป็นเวลาห้าวันที่ฉันออกจากประเทศไทย และฉันก็ร้องไห้อย่างต่อเนื่อง ฉันไม่รู้ว่าเพราะอะไร บางทีฉันอาจจะตกหลุมรักคนที่นั่น ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า พรุ่งนี้ฉันจะออกจากประเทศไทย คนไทยเป็นหนึ่งในคนที่อ่อนโยนและใจดีที่สุด ฉันอธิษฐานต่อพระเจ้า ขอให้ประเทศไทยจงเจริญรุ่งเรือง และคนไทยยังคงใจดีและงดงามเหมือนที่ฉันเห็นพวกเขาในตอนนี้ ฉันรักพวกเขาและรักธรรมชาติของประเทศไทย ประเทศไทยให้ความรู้สึกเชิงบวกกับฉันมาก คุณไม่สามารถหาสิ่งเชิงลบเกี่ยวกับประเทศไทยได้ ฉันจะกลับมาอีกครั้งเพราะประเทศไทยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของฉัน ฉันรักคนไทยทุกคน พวกคุณน่าทึ่ง ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันเคยไปหลายสถานที่ที่ฉันชอบอย่างแท้จริง และฉันก็มีช่วงเวลาที่ดี แต่ท้ายที่สุด ฉันก็คิดเสมอว่าได้เวลากลับบ้านแล้ว หลังจากผ่านไปสักพัก จากนั้นฉันก็ไปที่ประเทศไทย และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ฉันไม่อยากกลับบ้าน ที่นี่มีบางอย่างที่ผูกมัดคุณไว้กับประเทศนี้ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่านั่นคือความรู้สึกของฉันทุกครั้งที่ออกจากกรุงเทพ ฉันรู้สึกเหมือนว่าฉันต้องจากบ้านและฉันก็ทิ้งหัวใจของฉันไว้ที่นั่น วันหนึ่งฉันอยากอยู่ที่นั่นถาวร ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันพบเพื่อนที่ดีมากมายในประเทศไทยทุกครั้งที่ฉันกลับไปอิตาลี พวกเขาเสนออาหารกลางวันและอาหารเย็นราคาแพงให้ฉัน และพาฉันออกไปดื่ม ฉันจะหาวิธีที่จะใช้ชีวิตและทำงานจากที่นั่น ฉันรู้สึกเศร้ามากเมื่อฉันอยู่ไกลจากประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันเป็นคนไทย และฉันอาศัยอยู่ในออสเตรเลียกับแฟนหนุ่มชาวออสเตรเลีย แฟนของฉันเขาไม่เคยไปประเทศไทยมาก่อน ฉันจึงพาเขาไปเที่ยวประเทศไทยสองอาทิตย์ ฉันเกือบต้องลากเขาไปที่สนามบินเพราะเขาไม่อยากกลับ และตอนนี้เขานับถอยหลังเพื่อจะกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดที่น่าเที่ยว ที่นั่นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย และผู้คนก็จิตใจดี ฉันรักประเทศนี้ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันกลับบ้านหนึ่งสัปดาห์หลังจากสามสัปดาห์ที่น่าทึ่งที่ฉันใช้ในประเทศไทย มันยากจริงๆที่จะกลับไปสู่ความเป็นจริง ประเทศไทยคือประเทศที่ฉันอยากอยู่ ประชาชน อาหาร วิวทิวทัศน์ทั้งหมด ที่นั่นทำให้เข้าใจความหมายของคำว่าชีวิต ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันก็มีประสบการณ์แบบเดียวกันหลังจากหนึ่งสัปดาห์ในประเทศไทยที่นั่นวิเศษในหลายๆด้าน ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันเพิ่งไปประเทศไทยเมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม วันก่อน และฉันคิดว่าฉันไม่อยากกลับบ้านเลย แต่ฉันกลับมาถึงบ้านแล้ว ฉันสัญญาว่าฉันจะกลับไปที่นั่นที่ประเทศไทย เมื่อฉันออมเงินของฉันได้ครบอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันเคยไปเยี่ยมชมประเทศไทยหลายครั้ง ฉันชอบดินแดนแห่งรอยยิ้มและผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่น ถูกต้องการช้อปปิ้งและอาหารข้างทางของประเทศไทยอร่อยมาก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า หลังจากใช้เวลา เก้า วันอย่างน่าเหลือเชื่อในประเทศไทย ฉันก็เดินทางวันนี้ฉันมีความรู้สึกเดียวกัน และฉันก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน ตอนนี้ฉันก็เริ่มวางแผนที่จะกลับไปประเทศไทยอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าฉันอยู่ที่กรุงเทพมาแล้ว สิบแปด ปี และฉันมักจะล้อเพื่อนของฉันที่มาเยี่ยมฉันที่ประเทศไทยว่า พวกเขาต้องพกทิชชู่เอาไว้ก่อนไปสนามบิน เพราะพวกเขามักจะร้องไห้ก่อนกลับบ้านเสมอ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าถูกต้องนั่นคือความรู้สึกของฉัน ฉันเคยไปประเทศไทย สิบสอง ครั้ง และฉันก็ยังอยากจะไปที่นั่นเรื่อยๆ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันสาบานต่อหน้าพระเจ้าเลยว่าฉันไปที่นั่นมาแล้ว สิบหก ครั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ